สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่มิ้นจะมาเล่าเรื่องราวที่อยู่ในมังงะตอนพิเศษ ซึ่งก็จะมาเล่าให้ฟังแบบที่ตัวเองเข้าใจ ซึ่งบางคนก็อาจจะเคยได้อ่านกันไปแล้วนะคะสำหรับมังงะตอนพิเศษ ที่เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่นารูโตะกลายเป็นโฮคาเงะ ซึ่งมิ้นก็ได้ทำการแปลมังงะตอนนี้ให้เป็นรูปแบบภาษาไทย และอัพลงใน Facebook Fanpage NARUTO Funny ให้แฟนๆได้เข้าไปอ่านกันนานพอสมควรแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครขี้เกียจเข้าไปอ่าน หรืออยากจะเข้าใจเนื้อหาให้มีอรรถรสมากขึ้น ก็รอดูแล้วก็รอฟังในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องราวในมังงะตอนพิเศษนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก็มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ เปิดตัวมาด้วยโฉมหน้าของอดีตโฮคาเงะทั้งหกแห่งหมู่บ้านโคโนฮะ ซึ่งในที่สุดวันนี้ก็จะกลายเป็นวันที่ความฝันของชายคนหนึ่งได้กลายเป็นจริงขึ้นมา มันเป็นความใฝ่ฝันที่เขาต้องการจะเป็นมาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือการได้เป็นชาย ผู้ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์แห่งไฟ จากเหล่าบุคคลผู้มีชื่อเสียง เช้าวันนี้ที่บ้านอุซึมากิเป็นเช้าที่สดใส นอกจากนี้วันนี้ก็ยังเป็นวันสำคัญสำหรับพวกเขาอีกด้วย ภายในบ้าน ฮินาตะที่เวลานี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสอง ก็กำลังง่วนอยู่กับการเตรียมอาหารเช้าเหมือนเช่นทุกที แต่ทว่าวันนี้ท่าทางของเธอนั้นดูรีบเร่งกว่าที่เคยเป็น ลูกๆทั้งสองคนของเธอนั้นตื่นนอนกันหมดแล้ว และพวกเขาก็ยืนอยู่บริเวณโดยรอบโต๊ะอาหาร ซึ่งเวลานี้ก็เหลือเพียงสามีของเธอเท่านั้นที่ยังคงนอนหลับไหล และเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ดังนั้นฮินาตะจึงได้ไหว้วานให้ลูกๆ ไปช่วยปลุกคุณพ่อของพวกเขาให้ตื่นนอนได้แล้ว ฮิมาวาริลูกสาวคนเล็กรับคำอย่างว่าง่ายและกระตือรือร้น ผิดกับลูกชายคนโตอย่างโบรุโตะ ที่ยังคงทำสีหน้าเซ็งๆ พร้อมกับบ่นให้ผู้เป็นพ่อที่ไม่ยอมตื่นนอนสักที แต่ถึงกระนั้นก็ทำตามคำสั่งของแม่อย่างขัดไม่ได้ ภายในห้องทำงานส่วนตัวของว่าที่โฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดร่างอันไร้สติของนารูโตะยังคงนอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่บนโซฟา ทันใดนั้นบานประตูห้องทำงานถูกเปิดออก พร้อมกับเสียงเรียกปลุกของฮิมาวริที่เรียกขานให้พ่อของเธอนั้นตื่นขึ้นได้แล้ว ทว่านารูโตะก็ยังคงนอนหลับสนิทและส่งเสียงกรนสนั่นหวั่นไหว โดยไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกของลูกสาวอันเป็นที่รักแต่อย่างใด และเมื่อเห็นว่าเสียงปลุกของเธอนั้นไม่ได้ผล ฮิมาวริจึงได้เดินเข้าไปใกล้ๆตัวคุณพ่อ พร้อมกับใช้นิ้วเล็กๆของเธอสะกิดผู้เป็นพ่ออย่างเบามือ หมายจะเรียกให้ตื่นอีกครั้ง พร้อมกับส่งเสียงเรียกอย่างแผ่วเบาว่าตื่นได้แล้ว ฝ่ายโบรุโตะที่เพิ่งเดินมาถึง เมื่อเห็นวิธีการปลุกของน้องสาว จึงพูดขึ้นว่าสะกิดเบาๆแบบนั้นคิดว่าพ่อเขาจะตื่นหรือไง สิ้นเสียงบอกโบรุโตะก็ได้สาธิตวิธีการปลุกแบบ hardcore ให้ฮิมาวริได้ดูเป็นขวัญตา นั่นก็คือการกระโจนเข้าใส่ร่างที่นอนนิ่งอย่างสุดแรงเกิด และร้องตะโกนปลุกด้วยเสียงอันดังลั่น จนทำให้นารูโตะที่นอนหลับอยู่ ต้องตกใจตื่นด้วยวิธีการปลุกที่มาพร้อมกับความจุก อันเป็นวิธีการปลุกของลูกชายตัวแสบที่มอบให้เขา ที่โต๊ะอาหารคนในครอบครัวอุซึมากิรวมตัวกันอยู่ที่นั่น ฮิมาวาริจังกำลังจดจ่ออยู่กับถ้วยอาหารของตัวเอง ขณะที่โบรุโตะก็นั่งกินข้าวไปพลางเทศนาพ่อตัวเองไปพลาง โดยได้บ่นว่า ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันสำคัญของพ่อแท้ๆ ทำไมถึงไม่รู้จักหัดตื่นด้วยตัวเองเล่า ด้านนารุโตะก็ได้แต่ทำหน้าจ๋อยอย่างรู้สึกผิดและเถียงไม่ออก ระหว่างนั้นฮินาตะที่จัดการเรื่องอาหารเช้าให้สามีและก็ลูกๆเสร็จแล้ว ก็กำลังเรียนเก็บผ้ากันเปื้อน พร้อมกับพูดถึงเรื่องเสื้อคลุมของนารุโตะ เมื่อนารุโตะได้ยินก็นึกขึ้นมาได้ พร้อมกับถามกลับไปยังภรรยาว่าเสื้อคลุมที่เขาจะใส่ในตอนรับตำแหน่งโฮคาเงะที่ก่อนหน้านี้ได้ถูกส่งให้ไปปักตัวอักษรบริเวณด้านหลัง และตอนนี้เสื้อคลุมตัวที่ว่าได้ปักเสร็จเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง เมื่อได้ฟังคำถามของสามีก็ทำให้ฮินาตะมีสีหน้าที่ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ เธอเอ่ยขอโทษสามีพร้อมกับชี้แจงให้เขาฟังว่าช่างคนที่รับงานในการปักเสื้อให้เขานั้น เป็นช่างที่มีฝีมือคุณภาพสูง ซึ่งก็มีความพิถีพิถันอย่างมืออาชีพ และในระหว่างที่กำลังบอกกล่าวกับสามีอยู่นั้น ฮินาตะก็ได้นึกไปถึงสภาพของช่างปักเสื้อ ที่หาใช่ช่างปักเสื้อวัยสาวไม่ หากแต่เป็นหญิงชราวัยไม้ใกล้ฝั่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นช่างปักเสื้อวัยชราก็ได้บอกกับฮินาตะเอาไว้ว่า เธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำหน้าที่นี้เด็ดขาด เพราะว่าหน้าที่นี้เธอได้ทำติดต่อกันมาหลายสิบปีแล้ว และเมื่อนึกไปถึงสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยของช่างปักเสื้อ ก็ทำให้ฮินาตะถึงกับใจคอไม่ดี แต่ถึงกระนั้นเธอก็เลือกที่จะพูดให้นารุโตะสบายใจ ว่าอีกฝ่ายเป็นช่างที่เคยปักเสื้อให้กับรองโฮคาเงะมาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งช่างปักเสื้อเองก็ต้องการที่จะทำให้ผลงานออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องรอจนกว่าที่อีกฝ่ายจะทำการปักเสื้อให้เสร็จสมบูรณ์ พอได้ฟังคำบอกเล่าของภรรยาสาว แม้ว่านารูโตะจะไม่คิดอะไรมาก แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามันต้องใช้เวลาทำนานขนาดนั้นเชียวหรือ และเพราะความแคลงใจจึงทำให้นารูโตะฉุกคิดและก็อดสังหรณ์ใจไม่ได้ว่าช่างที่เป็นคนปักเสื้อให้เขานั้นจะใช่คนเดียวกันกับช่างที่ทำเสื้อคลุมโฮคาเงะให้คาคาชิหรือเปล่า เพราะเมื่อครั้งที่คาคาชิขึ้นรับตำแหน่งโฮคาเงะเสื้อคลุมด้านหลังของเขาก็มีสภาพที่ดูไม่จืดซะไม่มี และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮินาตะจึงได้อาสาที่จะไปรับเสื้อคลุมของนารูโตะให้แทน เพราะตัวของฮินาตะเองก็จะเข้าร่วมในพิธีการครั้งนี้ด้วย เลยคิดที่จะไปดูที่ร้านเสื้อก่อน จากนั้นค่อยไปรวมตัวกันกับคนอื่นที่ร้านทำพิธี โดยที่ไม่ลืมฝากฝังนารูโตะให้ช่วยพาลูกๆล่วงหน้าไปก่อนได้เลย ซึ่งนารูโตะก็รับคำอย่างว่าง่าย และเมื่อฮินาตะมาถึงร้านเสื้อ หญิงชราที่เป็นเจ้าของร้านเสื้อซึ่งเป็นคนทำหน้าที่ช่างปักก็ได้นำเสื้อมาให้เธอ ซึ่งมันก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์ ทำให้ฮินาตะรู้สึกโล่งอกที่เสื้อคลุมของสามีของเธอนั้นเสร็จทันก่อนจะถึงเวลากำหนดการ จากนั้นฮินาตะก็ได้กล่าวขอบคุณช่างปักก่อนที่จะรีบวิ่งไปยังลานพิธีเพื่อสมทบกับคนอื่น ณ ลานจัดงานพิธีแต่งตั้งโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณดาดฟ้าของที่ทำการโฮคาเงะ บริเวณด้านล่างมีผู้คนทยอยเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในงานครั้งนี้มากขึ้นทุกที หลังจากที่ฮินาตะออกมาจากร้านเสื้อ เธอก็มุ่งตรงมายังที่บริเวณดาดฟ้าของสำนักงานโฮคาเงะ อันเป็นสถานที่ที่นัดพบกับลูกๆและก็สามีไว้ทว่าเมื่อเธอมาสมทบกับพวกคาคาชิและก็ชิกามารุ ซึ่งเป็นคนควบคุมในการจัดงานครั้งนี้ ฮินาตะขอโทษที่ทำให้ทุกคนรอ แต่ก็ถูกคาคาชิซักถามถึงนารูโตะว่ามาถึงที่นี่หรือยัง เพราะว่านี่ก็จวนจะได้เวลาทำพิธีการแล้ว และเมื่อได้ยินคำถามนั้น ก็ทำให้ฮินาตะถึงกับตกใจ ที่สามีของเธอนั้นยังมาไม่ถึงงานด้วยเหตุนี้ฮินาตะจึงได้ฝากเสื้อคลุมของนารูโตะไว้ที่โคโนฮามารุโดยบอกกับพวกคาคาชิว่าจะไปตามหาตัวนารูโตะมาให้ได้ก่อนที่ตัวเธอนั้นจะรีบวิ่งย้อนกลับไปดูที่บ้านอีกครั้ง ขณะเดียวกันนั้นที่บ้านอุซึมากินารูโตะที่ได้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านพร้อมกับส่งเสียงเรียกลูกๆทั้งสองคนว่าให้ไปกันได้แล้วแต่ทว่าภายในห้องนั่งเล่นก็เกิดเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นภายในห้องดังกล่าวสองพี่น้องอุซึมากิกำลังยื้อแย่งตุ๊กตาหมีแพนด้าตัวใหญ่ซึ่งเป็นตุ๊กตาตัวโปรดของฮิมาวริชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครฝั่งของฮิมาวริก็พยายามจะแย่งเอาหมีแพนด้าของเธอกลับมาก็เพื่อที่จะพามันไปที่งานด้วยแต่ฝ่ายของโบรุโตะกลับไม่ยอมที่จะให้เอาไปโดยให้เหตุผลว่ามันน่ารำคาญแต่ฮิมาวริก็ยังดื้อรั้นที่จะพาตุ๊กตาหมีของเธอไปด้วยให้ได้โบรุโตะจึงได้ดุน้องสาวว่าไม่คิดถึงความรู้สึกของคนที่ต้องแบกเจ้าสิ่งน่าอายนี้ต่อหน้าทุกคนบ้างหรือไงนั่นก็เป็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าอยู่ในงานแล้วฮิมาวริเกิดเบื่อหมีตัวนี้ขึ้นมาคนที่จะต้องรับผิดชอบในการแบกหมีตัวนี้แทนฮิมาวริก็คือเขานั่นเองและเมื่อไม่มีใครยอมใครทั้งสองพี่น้องจึงได้ยื้อแย่งตุ๊กตากันไปมาอยู่อย่างนั้นเสียงทะเลาะกันของเด็กๆทั้งสองดังมาจนถึงหน้าประตูบ้านทำให้นารูโตะต้องตะโกนดุลูกๆไปอีกครั้งพร้อมกับสั่งให้เด็กทั้งสองรีบๆออกมาได้แล้วเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันการ แต่ก็ไม่มีใครสนใจฟังเสียงเรียกของผู้เป็นพ่อแต่อย่างใดและเมื่อไม่มีใครยอมใครดึงกันไปดึงกันมาไหนเลยก้านคอของหมีเคราร้ายที่ถูกยึดให้ติดกันด้วยเส้นด้ายบางๆจะทานทนต่อแรงดึงของเด็กมนุษย์ทั้งสองการแย่งชิงของสองพี่น้องที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้ส่วนตัวและส่วนหัวของตุ๊กตาหมีขาดออกจากกันด้วยแรงเหวี่ยงจากแรงดึงจึงทำให้ร่างของฮิมาวริตัวน้อยกระเด็นไปล้มฟุบอยู่กับพื้นพร้อมกับส่วนหัวของแพนด้าเคราร้ายขณะที่ส่วนของลำตัวคาอยู่ในมือของโบรุโตะด้วยเศษนุ่นที่กระจัดกระจายราวกับหยาดเลือดที่สาดกระเซ็นทำให้โบรุโตะรับรู้ได้ถึงหายนะที่กำลังจะตามมาหลังจากที่ตัวของเขาได้มีส่วนในการกระทำการสังหารตุ๊กตาหมีตัวโปรดของน้องสาว พอพี่ไม่ดีเองแหละแต่ว่าถ้าเธอไม่มาแย่งมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกหรอกมั้งโบรุโตะพยายามแก้ต่างให้ตัวเองสุดฤทธิ์แต่ก็อยู่ชะงักเมื่อร่างของน้องสาวอันเป็นที่รักค่อยๆยืนขึ้นพร้อมกับแผ่รัศมีอำมหิตออกมาขณะที่ผู้เป็นพ่ออย่างนารูโตะก็ยังคงไม่รู้เรื่องรู้ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังคงร้องเรียกลูกๆอีกครั้งก่อนจะฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ ร่างเล็กๆของฮิมาวริค่อยๆยืนขึ้นและหันหน้ามาทางโบรุโตะอย่างช้าๆและเมื่อหนูน้อยหันมาประจันหน้ากับผู้เป็นพี่ชายก็พบว่าดวงตาที่เคยเป็นสีฟ้าบัดนี้มันได้แปรเปลี่ยนเป็นสีขาวทางด้านโบรุโตะเมื่อเห็นดังนั้นถึงกับแปลกใจและรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆเพราะดวงตาของน้องสาวของเขาเป็นดวงตาแบบเดียวกันกับที่แม่ของพวกเขามี เสียงทะเลาะกันเงียบไปครู่หนึ่งทำให้นารูโตะเอะใจขึ้นมาและรีบวิ่งมาดูก่อนที่นารูโตะจะทันเข้าไปในห้องนั่งเล่นร่างของโบรุโตะก็ถอยกรูดมากระแทกกับฝาผนังพร้อมกับร้องบอกพ่อด้วยอาการที่ตื่นตกใจเป็นที่สุดโดยบอกว่าท่าทางของฮิมาโอรินั้นแปลกไปจู่ๆก็แข็งแกร่งขึ้นมาแถมยังน่ากลัวซึ่งก็ยังไม่ทันที่นารูโตะจะได้ถามไถ่เรื่องราวฮิมาโอริที่ตอนนี้ดวงตาของเธอเบิกเป็นในสีขาวแล้วก็เดินย่างสามขุมมาหาโบรุโตะด้วยท่าทางที่ทะมึงทึงและชี้นิ้วไปที่โบรุโตะนารูโตะที่ยืนดูเหตุการณ์ถึงกับอุทานออกมาด้วยความตกใจ และไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ว่าลูกสาวของเขาสามารถเบิกเนตรสีขาวได้ขณะเดียวกันเท้าเล็กๆของฮิมาวาริก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้โบรูโตะมากขึ้นเรื่อยๆเด็กชายร้องตะโกนสุดเสียงด้วยความหวาดกลัวกับท่าทางของน้องสาวที่แตกต่างไปจากทุกทีดวงตาสีขาวที่น่าเกรงขามของเธอนั้นยังคงจับจ้องไปที่ผู้เป็นพี่ชายที่เป็นคู่กรณี ล็อกเป้าหมายเป็นคำที่เด็กหญิงกล่าวออกมาพร้อมกับชี้นิ้วไปที่อีกฝ่ายประหนึ่งว่ากำลังเล็งเป้าหมายในการโจมตีเมื่อนารูโตะเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งเข้ามาขวางหมายจะให้ลูกๆเลิกทะเลาะกันแต่อนิจจาชื่อเสียงของชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนินจาเวลานี้หาได้ช่วยคุ้มครองเขาจากภัยอันตรายไม่พลังและความสามารถในฐานะของนินจาของนารูโตะสามารถทำให้เขาปัดป้องได้ทุกสิ่งแต่ในฐานะคนเป็นพ่อไหนเลยจะกล้าใช้พลังของตัวเองในการสกัดกั้นการโจมตีของลูกสาวตัวน้อยเพราะมันอาจจะเสี่ยงที่จะทำให้ลูกสาวอันเป็นที่รักของเขาต้องบาดเจ็บซึ่งนารูโตะเองก็ไม่ได้ทราบถึงพลังในการโจมตีของลูกสาวที่มีเนตรสีขาวและเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกชายคนโตที่อยู่ด้านหลังได้รับอันตรายจากความรู้เท่าไม่ถึงการของลูกสาวคนเป็นพ่ออย่างนารูโตะก็คงไม่ยอมที่จะหลบเพื่อให้ลูกๆมาทำร้ายกันเองแน่ๆและยังไม่ทันที่นารูโตะจะได้ตัดสินใจอะไรฮิมาวาริก็พุ่งเข้าใส่โดยไม่ฟังคำทัดทานความโกรธของการสูญเสียหมีอันเป็นที่รักทำให้หนูน้อยไม่อาจที่จะควบคุมพลังของตัวเองได้และนอกเหนือสิ่งอื่นใดนารูโตะเองก็ไม่คิดว่าลูกสาวคนเล็กที่แสนจะน่ารักของเขาจะมีพลังในการโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้กว่าจะรู้ตัวอีกทีร่างของนารูโตะก็ถูกนิ้วมือน้อยๆของฮิมาวาริใช้มวยอ่อนแทรกซึมเข้ามายังจุดจักราที่ใหญ่ที่สุดของเขาไปเสียแล้ว หน้าปัดนาฬิกาแสดงเวลาเกือบจะเก้าโมงเช้าซึ่งเป็นกำหนดการในการทำพิธีรับมอบตำแหน่งโฮคาเงะคาคาชิในฐานะรุ่นที่หกถามหานารูโตะอย่างร้อนใจและเขาก็คิดว่าอีกฝ่ายคงมาไม่ทันแน่นอนและด้วยความบีบคั้นของสถานการณ์ชิกามารุจึงได้เรียกโคนาฮามารุที่อยู่บริเวณนั้นและก็กำลังถือเสื้อคลุมของรุ่นที่เจ็ดอยู่ให้มาหาพร้อมกับบอกแผนการบางอย่างให้โคนาฮารับรู้บริเวณลานกว้างด้านหน้าของสำนักงานโฮคาเงะอันเป็นสถานที่จัดงานผู้คนทั้งในและนอกหมู่บ้านต่างก็มายืนรอเพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีสำคัญครั้งนี้คาคาชิโฮคาเงะรุ่นที่หกที่ยืนอยู่บริเวณดาดฟ้าของที่ทำการโฮคาเงะจึงได้ประกาศก้องเพื่อเริ่มการทำพิธีการพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมในพิธีสำคัญครั้งนี้ก่อนจะหันไปส่งซิกกับชิกามารุที่รออยู่ด้านหลังซึ่งชิกามารุก็พยักหน้าเพื่อส่งสัญญาณให้คาคาชิเริ่มทำพิธีการในขั้นตอนต่อไปได้เลยเมื่อเห็นดังนั้นคาคาชิจึงได้กล่าวเปิดตัวเพื่อให้แขกผู้มาร่วมงานได้พบกับบุคคลสำคัญของงานในวันนี้ขณะที่คาคาชิประกาศก้องว่าตั้งแต่นี้ต่อไปชายคนนี้จะกลายเป็นโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดแห่งหมู่บ้านโคโนฮะซึ่งเขาก็เป็นคนที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีและเขาคนนั้นก็คืออุซึมากินารูโตะผู้คนนับพันที่ยืนรออยู่ด้านล่างต่างรอรุ้นด้วยความใจจดใจจ่อร้องตะโกนด้วยความรู้สึกปิติยินดีด้านหลังของคาคาชิเงาของรุ่นที่เจ็ดเดินเข้ามาใกล้ๆนารูโตะยืนยิ้มหน้าสลอนอยู่ข้างๆคาคาชิ และโบกมือทักทายพร้อมกับกล่าวขอบคุณผู้ที่มาร่วมงาน ขณะที่คาคาชิก็ยืนลุ้นอยู่ข้างๆไปด้วย เพราะกลัวว่าแผนการจะแตก และแม้ว่ามันจะเป็นวันที่น่ายินดีที่สุดของเขา ทว่าใบหน้าของนารุโตะเวลานี้กลับดูเก้ๆกังๆ หากใช่เพราะความยินดีไม่ แต่เป็นเพราะว่ากลัวว่าจะถูกคนจับได้ เพราะว่าคนที่ยืนรับหน้าประชาชนในฐานะของโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดเวลานี้ ไม่ใช่ร่างจริงของนารุโตะ หากแต่เป็นโคโนฮามารุที่ใช้วิชาแปลงร่าง แปลงร่างเป็นนารุโตะเพื่อสวมรอย ให้พิธีการสำคัญผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้ว่าจะหลุดปากพูดคำพูดติดปากของตัวเองอยู่บ่อยครั้ง แต่โคโนฮามารุก็สัญญากับนารุโตะในใจว่า เขาจะแปลงร่างเป็นพี่ชายที่เขาเคารพรักให้เนียนที่สุด ตัดภาพมาที่บ้านอุซึมากิ ฮินาตะที่มาถึงบ้านแล้ว ก็ถึงกับตกใจและร้องเรียกสามีด้วยความเป็นห่วง เพราะทันทีที่เข้ามาถึงในบ้าน ภาพของชายที่เป็นตำนานที่มีชีวิต ที่ความจริงแล้วเวลานี้เขาควรจะไปยืนโบกไม้โบกมือและยิ้มแฉ่งให้กับผู้คนที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเขา ในวันที่ความฝันอันสูงสุดของเขาได้กลายเป็นจริงขึ้นมา นั่นก็คือการได้เป็นโฮคาเงะ แต่ว่าเขากลับไม่สามารถเข้าไปร่วมงานได้ และอยู่ในสภาพที่สลบเหมือด พร้อมกับน้ำลายฟูมปาก ฮินาตะรีบตรวจดูอาการของผู้เป็นสามี จึงได้ทราบว่านารุโตะนั้นถูกสกัดจุดจักราอย่างกระทันหันทำให้เขาสลบคาที่ในทันที นอกเหนือจากความช็อกที่เห็นสภาพของสามี ฮินาตะก็สงสัยอย่างมากว่าใครกันที่เป็นคนทำแบบนี้กับนารุโตะ คำถามนี้ยังคงดังอยู่ในหัวของฮินาตะด้วยความสงสัย เพราะเมื่อเธอมองไปบริเวณโดยรอบก็พบแต่เพียงความว่างเปล่า โดยไร้ซึ่งวี่แววของคนร้าย หลังบานประตูที่เก็บของ มีใครบางคนกำลังซ่อนตัวอยู่ในนั้น ซึ่งเขาก็เป็นพยานปากสำคัญ ของคดีการลอบทำร้ายโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ด ขนาดพ่อยังโดนอัดซะร่วงเลย นี่คือสิ่งที่โบรุโตะครวญอยู่ในใจ เด็กชายซ่อนตัวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เมื่อใจนึกไปถึงเหตุการณ์ที่เขาได้เห็น ทำให้โบรุโตะอดคิดขึ้นมาไม่ได้ว่า ถ้าเมื่อครู่คนที่ถูกโจมตีเป็นเขา ก็คงจะมีสภาพไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อ หรืออาจจะเลวร้ายไปกว่านั้นก็ได้ ซึ่งภาพเหตุการณ์ที่พ่อของเขาซึ่งเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่ ถูกลูกสาวคนเล็กซึ่งก็คือน้องสาวของเขาสอยร่วงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้โบรุโตะนั้นหวั่นใจ ว่าพ่อของเขานั้นจะตื่นขึ้นมาเป็นครั้งที่สองอีกหรือเปล่า มิหนำซ้ำเขาก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เวลาที่ฮิมาวริโกรธ เธอจะเปลี่ยนเป็นคนที่อันตรายได้ขนาดนี้ เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังใกล้เข้ามา ทำให้โบรุโตะที่ตัวสั่นเทา ต้องเอามือปิดปาก เพราะกลัวว่าตัวเองจะเผลอกรีดร้องออกมา บานประตูห้องถูกเปิดแง้มออกมา พร้อมกับร่างของฮิมาวริ ที่บัดนี้ดวงตาของเธอนั้นลุกวาวอย่างน่ากลัว ซึ่งแม่หนูน้อยก็ยืนอยู่ใกล้กับจุดที่โบรุโตะซ่อนตัวอยู่ ซึ่งฮิมาวริก็เรียกขานพี่ชายด้วยน้ำเสียงที่ชวนให้ขนหัวลุก เด็กหญิงร้องถามพี่ชายว่าจะเล่นซ่อนหาด้วยกันงั้นเหรอ ซึ่งเธอก็ได้ถามอีกว่าพี่อยู่ในนี้ใช่ไหม ก่อนจะปล่อยเสียงหัวเราะที่ดูเหี้ยมเกรียมออกมา และแน่นอนว่าโบรุโตะนั้นก็ไม่คิดที่จะส่งเสียงหรือพูดคุยโต้ตอบกับผู้เป็นน้องสาว และเขายังคงหลบซ่อนอยู่ที่เดิม เพราะคิดว่าที่นี่คือที่ซ่อนที่ดีที่สุด และเพราะความกลัวจึงทำให้โบรุโตะลืมคิดไปว่าเนตรสีขาวเป็นพลังเนตรที่มีความสามารถในการค้นหาและมองทะลุได้ทุกสิ่ง ท้ายที่สุดแล้วฮิมาวริลูกสาวคนเล็กของนารูโตะก็คือคนที่น่ากลัวที่สุด และก็สุดท้ายของสุดท้าย ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างสุดซึ้งที่นารูโตะมีอาจที่จะตื่นขึ้นมาไปร่วมงานพิธีสำคัญของเขาได้ทัน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเล่าเรื่องประกอบภาพของมึนเดเระอาจจะไม่ใช่แนวที่ถนัดเท่าไหร่ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคนที่สงสัยว่ามังงะตอนนี้จะได้ออกมาเป็นอนิเมะให้เราได้ดูกันไหม ก็ไม่ต้องเสียเวลาลุ้นอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าเวลานี้มังงะในตอนนี้ได้ถูกสร้างมาเป็นอนิเมะ ซึ่งก็จะแถมมากับ ดี วี ดี Blu-ray ของ NARUTO The Movie ภาคโบรูโตะซึ่งเป็นภาคล่าสุดของหนังชุดนี้ ซึ่งก็จะเริ่มวางแผงที่ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆนารูโตะในประเทศไทย ก็คงจะมีโอกาสได้เห็นมังงะตอนพิเศษนี้ในเวลาอันใกล้นี้เช่นกัน